เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Diablo 2 Resurrected นะครับผม ใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการบุกไปที่ Flayer Jungle เพื่อหาเจ้ากิปปินอันนี้นะ แต่ผมไปดูมาละไอ้ Spider Cavern อ่ะมันอยู่ใน map แรกนี่แหละ <laughs> เราต้องหารังแมงมุมให้เจอ ก็ เราไปตามที่เราบอกก่อน Flayer Jungle เพราะว่าไอ้ quest สาบอันนั้นอ่ะมัน ถามว่ามันเดินไกลไหม มันไม่จบง่ายๆ เพราะว่ามันต้องหาของแต่ละอันแต่ละอันแต่ละอันมันรวมไงมันจะเหมือนกับ quest ของ Act 2ที่เราจะต้องรวมของอันนึงเพื่อใช้ในการผ่านด่าน และอย่างหนึ่งอะ Flayer Jungle อะมันเป็นเส้นตรงมากกว่านิดนึง แต่มันก็กว้างแบบนี้แหละ map นึงก็กว้างประมาณเนี้ย แต่ว่าถ้าเราเจอเจ้ากิบบินปุ๊บมันจะจบเลยทันทีไง ก็โอ้ย stamina potion เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชคดีที่เรา ยังวางมันไว้ที่พื้นนะครับ เราเลยสามารถที่จะเติม stamina กลับมาได้อยู่ เดินไป ตามมาตามมาพรรคพวกตามมา แล้วผมก็ได้เคลียร์ช่องของในกล่องไปหน่อยหนึ่งละ คือ ภาค2อ่ะ จริงๆมันมีปัญหามาตั้งนานแล้วแหละ ถ้าเราไม่ใช้ mod อ่ะ ช่องของมันจะ ไม่ค่อยจะเพียงพอสักเท่าไหร่ครับ ไม่ว่าเราจะเก็บยังไงก็ตามอ่ะ เราจะจัดดียังไงก็ตามช่องของจะไม่ค่อยพอครับ เราจะต้องสร้างมาหลายตัวละครเพื่อโอนไปให้มันเก็บให้ Flayer Jungle มันอยู่ฝั่งบน จริงๆ ทางนี้มันอาจจะเชื่อมต่อกันได้ก็ได้นะ มันยังไม่เคยไปอ่ะ ผมลองไปดูแล้วกัน มันอาจจะเชื่อมต่อกันได้ ไป มันยังเป็น Great Marsh อยู่ Great Marsh อาจจะเจอซอมบี้ Flayer Jungle จะเจอแต่พวก Flayer ทั้งนั้นเลย ว้าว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  ว้าวว้าว ไม่ค่อยว้าวแต่ก็ได้อยู่ หายได้ไม่น่าเกลียดแน่นอน โอเค Flayer Jungle ก็คือทางนี้เหมือนกัน โอเค มีสองทาง ถ้าอย่างนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องหา มันจะเป็นเหมือนแท่นอาวุธอ่ะ มันจะเป็นเหมือนแท่นอาวุธ เราต้องหานั้นแหละ มา Flayer Jungle map กว้างอีกอันหนึ่ง เนี่ยเราจะเจอแต่พวกตัวแบบเนี้ย ผมบอกแล้วตัวมันจะคล้ายๆกับ ไอ้เจ้าเฟทิสนั่นแหละ ตัวคล้ายๆกันเลย แล้วแบบจำนวนจะเยอะ แล้วเราจะเจอตัว shaman เยอะ สาย melee ระวังด่านนี้ไว้ โหเจมชัย ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคเลยครับ วิธีใช้ gem shine เนี่ยคือถ้าเราไม่ได้พก gem ไว้ในตัวเรากดปุ๊บมันจะสุ่ม gem ระดับแรกสุดมาให้เราระดับ แย่สุดอะมาให้เราอันหนึ่งแต่ว่าถ้าเราพก gem ไว้ในตัวครับเขาจะอัปเกรด gem ที่เราถือเอาไว้อยู่ไปอีกหนึ่งขั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้คุ้มที่สุดเราต้องถือ gem ที่เป็น for เจ้าเนี่ย เกือบจะ perfect อะมันเรียกว่าอะไร flawless มาเราต้องถือ gem flawless เช่นอันนี้ผมถือเอาไว้ในตัว แล้วผมกลับไปใช้ มันจะให้ perfect คือไอ้ flawless เมื่อกี้มันจะหายไปจากช่องผมแล้วก็ อัปเกรด ต้องใช้แบบนี้นะ ถ้าจะ ได้ gem shine ต้องไปเปลี่ยนมาก่อน เอาอันที่ดีที่สุดในตัวเรามาแต่อย่าเอา perfect มานะถ้าเอา perfect มามันจะถือว่าเราไม่มี gem ครับที่จะใช้กับมันได้มันก็จะสุ่มอันแรกสุดมาให้เราอีกอันหนึ่ง ผมว่า map นี้นี่เราต้องแบบชุบ Soul Killer มาช่วยหน่อยนะ เฮ้ยผมกดผิด skill โอ้โหบิน่า mana เกี้ยงเร็วแล้วแบบ curse ไม่ติด ยังดีที่ศัตรูด่านเนี้ยมันยังมีตัวที่ยิงลูกดอกด้วย แบบหาได้ง่ายๆก็โอเคเลย ผมมักจะเอาตัวที่ยิงระยะไกลครับ ฆ่ามันให้หมดแล้วก็กินยาอีกทีหนึ่งลูกน้องเราก็จะเติม HP กลับมาด้วย ลองมาทางนี้ก่อนละกัน เจอนกครับ นกสีเขียวมันคือนกใน Act 2นั่นแหละแค่เอามาเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อ เทคนิคไดโบครับ เอาตัวละครเดิมมาเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อ มันก็จะเป็นตัวใหม่แล้วครับ <laughs> ง่ายดีจริงๆ ภาค3ก็เหมือนกันนะเปลี่ยนสีมันก็มีเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อบ้างมันเลยกลายเป็นตัวบอสอะไรอย่างเงี้ย ตัวพิเศษ ตัวแชมเปี้ยนก็ตัวเดียวกันเปลี่ยนสี เปลี่ยนเพิ่มชื่ออันนั้นจะเพิ่มชื่อ ทางนี้จบแล้วไปกลับ ทางนี้ไม่ใช่ แมปมันกว้างใจจริงก็ไม่อยากจะเสียเวลาเยอะ มันอยู่ฝั่งนู้นไม่เอาอะ
I can't carry anymore.
แล้วแมป เขาเรียกว่าอะไรอะ กล่องของแมปเนี้ยแอคเนี้ยมันจะทรมานนิดนึงครับคือมันจะใช้เวลาในการเปิดนานนิดนึงคือปกติอะกดเปิดปุ๊บมันควรจะ drop ของมาเลยใช่ไหมครับมันต้องรอแอนิเมชันของเปิดก่อนค่อยๆเปิดทีละหน่อยหน่อยหน่อยแล้วก็แบบ ได้แล้วอะไรเงี้ยมันจะใช้เวลานิดนึง มีตัวแชมเปี้ยนหรือบอสอยู่ด้วยเหรอเนี่ยผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ชิมนี่ซะชิม curse ของเราซะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราไม่รีบฆ่าไม่รีบทะลวงไม่รีบฆ่า shaman เนี่ยมันก็ชุบชีวิตทัว ธรรมดาออกมาได้อยู่ดี โอเค ทางนี้ไหมเห็นเจ้านี่ยืนอยู่ ใช่ไหมดีไม่ดีอาจจะอยู่ใกล้กับจุดวาร์ปก็ได้นะ โอ้ย โอเค ชุบชีวิตมาก็ได้พวกนี้ผมยอม โอ้ Forest Skull Curse มัน กระทืบพวกมัน ผมว่าไม่ค่อยชอบทางที่แบบมันแคบอย่างนี้จริงๆอะนะเป็นประตูอย่างเงี้ยออกันแน่นเลยหน้าทางเข้าไม่ได้ ไม่เหมือนภาค3เนี่ยนะมันใช้แอนิเมชันในการเปิดกล่องนานครับกว่าเงินจะเด้งออกมา อยู่ไหนหน้า ของที่เรา ต้องมาหา มันมีทางเข้าตรงนี้แคบๆหน่อยนึงตรงนี้เดินเข้ามาก่อนแล้วกันอุ้ยมีตัวบอส นั่นแหละครับเทคนิคนกเปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อ เป็นสีฟ้าครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อ ผมก็ไม่ได้ติดอะไรกับเรื่องนี้หรอก <laughs> โอเคมียาม่วง เอ๊ะได้ยินเสียงกริ้งเนี่ยชอบเลย แต่ว่าถ้าไม่ได้สีทองหรือว่าไม่ได้ของพิเศษนี่ ก็จะแอบเศร้าไปประมาณ 15% เพราะว่าได้เจมได้แหวนมาหรืออะไรเงี้ยผมโอเคอยู่ละมันเป็นของหนึ่งช่องที่ขายได้ดี จริงๆเน้นพวก Flayer น่าจะดีกว่า Flayer มันตีระยะไกลที่บอก มันจะได้ไม่ต้องไปออัดแน่นข้างหน้าในตัวบอสครับ500ได้อีกอันหนึ่งฮอนเฮมเนี่ยจริงๆมันก็เป็นของที่น่าเก็บนะเพราะว่ามันอาจจะมีความสามารถ skill ขายได้ประมาณหนึ่งแต่จะขายไม่ได้ไม่ดีเท่าของที่เป็นเกี่ยวกับเวท สายพวกจอมเวท necromancer อะไรพวกนี้ของพวกนี้จะขายได้แพงมาก 30,000 35,000 เนี่ย สบายๆเลยครับ เนี่ยโดน curse เราเข้าไป อยู่ไหนนะ เราต้องหา warp ในจุดใน map นี้ด้วย กว้างครับ เป็น map Act 3เป็น map กว้าง กว้างไปบางที กว้างซะจนแบบ เราไม่รู้ต้องไปทางไหนจริงๆอ่ะมันไม่ชัดเจนนะครับ บาง map อ่ะมันจะชัดเจนมากเลยเนี่ยเดินไปตรงเนี้ยเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอแต่มันไม่ใช่ มันมีความเป็นไปได้ทุกเส้นทางเลยครับ เดี๋ยวเหมือน part ก่อนอ่ะที่เราวิ่งมาสักรอบ map เลยสุดท้ายแล้วมันอยู่แค่แบบ ทางที่เราไม่ได้ไปอันสุดท้ายจริงๆ แต่ถ้าให้ผมเดานะ ที่ที่เราจะต้องไปไอ้กิบบินอันเนี้ยมันน่าจะอยู่ใกล้ๆกับจุด warp ขอให้เป็นอย่างนั้นละกัน ผมจะได้หาทีเดียว โอ้เต็มที่เลยเนี่ย ได้ diamond มาปลุกมันขึ้นมา Flayer มาเป็นลูกสมุนของผมซะ เอิร์ธเขา เต็มไปหมดทุกอย่างแล้วครับช่องของ เก็บได้กี่อันเต็มละเดี๋ยวต้องเจอของอีกครั้งหนึ่งเราก็จะกลับบ้านกันนะ กินยาสักนิดนึงบ่อน้ำ อาจจะใช่ก็ได้นะเจอเสาแบบเนี้ย อาจจะใช่ก็ได้ ขอให้ใช่เถอะ ร้อนร้อนร้อน ลูกน้องตาย Flayer ขอ Flayer ปึ๊บปึ๊บ มันจะเป็นทางคล้ายๆอย่างนี้นี่แหละแล้วถ้ามันกว้างขึ้นเป็นไปได้เป็นไปได้ว่าอยู่ในนี้เป็นไปได้นี่ไงเจอละกิบบิน ผมเจอใน map นี่มันจะเป็นรูปอุปกรณ์อาวุธขอฆ่าศัตรูรอบๆก่อน เก็บสิ ขอฆ่าศัตรูรอบๆก่อน โอเค กิบบินอะหาในนี้ยาก แต่ว่าดูใน map เราจะเห็นนะ มันคืออันเนี้ยมันดูใน map มันจะเหมือนจะเป็นแค่ถ้าเราไม่ได้ดู map นะเราไม่ได้ดู map เราเห็นละ ไม่ได้ดู map นี้มันค่อนข้างที่จะพลาดง่ายครับเพราะว่ามันเป็นเหมือนฉากธรรมดาอันหนึ่งมากกว่าถ้าเราเดินผ่านไปเลยเนี่ยแทบไม่รู้เรื่องเลยครับ แต่พอเรารู้แล้วอะ ปุ๊บเห็นปั๊บอะโอเคมันจะสังเกตง่ายหน่อยพอกดปุ๊บมันก็จะมี เรียกศัตรูให้มาบุกเราครับ นั่นเนี่ยมาละอยู่ไหนนี่ Flayer มันจะมีตัวหัวหน้าอยู่นี่ไง curse มัน เนี่ยแล้วเราก็จะได้กิปปิ้นครับผม แต่ว่าของเราเต็มก็เดี๋ยวกลับบ้านไป กลับบ้านไปทีหนึ่งนะ <laughs> ของมันแน่นเกินไป แน่นอนละเสีย warp 2 ครั้งแต่ก็ แลกกับเงินก็คุ้มอยู่นะ
Hello.
ขาย กุญแจดอกอันนี้เติมเข้าไปให้เต็มพอเต็มเสร็จขาย ยาเต็มอยู่โอเค อันนี้ขายไปด้วย แล้วขอเอาเก็บกล่องก่อนเดี๋ยวผมมาจัดเองทีหลัง <laughs> ผมเคลียร์เจเวลออกไปครับอันนี้จะเป็นช่องเก็บยาม่วงไปเลย จัดให้เป็นสัดส่วน แล้วก็ Fallet Skull เดี๋ยวกัดเคนส่องให้หน่อย จึ๊บเทรดขายไปครับ 4,000 เองได้แค่โนวาไงอันเนี้ยโห 5,000 เองเหรออันนี้ล่ะ 30,000 สุดยอดเลย มี summon resist ด้วยแอบเห็นอยู่หน่อย เราจะยังจบที่นี่ไม่ได้ครับผมว่าถ้านั่นจริงอ่ะผมควรจะหาจุดเปิดวาร์ปที่นี่ไปเลยแล้วเราค่อยกลับไปหาออสมอนเพื่อส่ง quest นะครับ นี่ อันนี้จะมี dungeon อยู่อันหนึ่งด้วย Flayer Dungeon อาจจะใช่อันนี้ ที่ที่เราต้องมาเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน มันจะมีอยู่หลายที่ครับแต่ผมขอไปเปิดวาร์ปเพื่อจบการเล่นในครั้งนี้ หาจุดเปิดวาร์ป จริงๆเราอยู่แค่ตรง Flayer Dungeon อยู่แล้วเราน่าจะ จัดให้มันจบๆไปเลย แต่ไม่ได้ เราต้องมองอนาคตครับ ที่จะเดินทางมาแบบง่ายๆ ไม่หาครั้งนี้แล้วถ้าผมแบบเผลอปิดเกมเปิดมาใหม่นี่ต้องวิ่งยาวเลยนะแล้ว map act เนี้ยมันกว้างไปอ่ะไม่อยากพลาดเรื่องจุดวาร์ปจริงๆ เปลี่ยนสีเปลี่ยนชื่อมาแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่มันโดนน้ำแข็งของเรา นี่นะ จิม curse ของเราซะ จุดวาร์ปจะอยู่ไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ ถ้าทางเนี้ยมีทางลงไปข้างล่างอ่ะมีแน่ เซนครับ แต่ถ้าไม่มีก็คือจบครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วก็ไม่มีครับจบครับ เดินกลับครับ เวลาผมเล่น Diablo อ่ะ <coughs> ผมจะเล่นแบบรอบเดียวให้จบ1 act ไปเลย แต่ผมจะตัดเป็น part นี่แหละ แต่จะเล่นรอบเดียวเพราะว่าผมไม่อยากที่จะต้องมาเปิด map ใหม่ เพราะว่าผมเล่นเป็นตัวละครแบบ เฮ้ย ลูกน้อง เดี๋ยวมาก่อน ยังไม่ตายด้วยเนี่ย ยังไม่ตายด้วยเนี่ย <laughs> โอ้โห เมื่อกี้แบบ HP เหมือนไม่มีแล้วอะ เรียกว่าไม่มีก็ได้อะ มันมิดหลอดไปแล้ว แต่ก็สามารถ กลับมาได้อยู่ happy ดี ไม่ต้องเสียเงิน เสียเงินกับยาดีกว่าเสียเงินกับการไปชุบเขาขึ้นมาครับ ชุบเขานี่ใช้เงินเป็นหมื่นนะ เสียเงินกับยาดีกว่า แต่ถ้าเป็นแบบเลเวลยังแรกๆอยู่ผมอาจจะไม่ได้แคร์ขนาดนี้นะ เพราะว่ามันก็ใช้ น้อย ใช้เงินน้อย ยิ่งเลเวลมันเยอะๆเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะใช้เงินในการชุบชีวิตเยอะมากขึ้นเท่านั้นครับ เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ คนเก่งเขาก็ต้องแบบ ใช้เงินมากขึ้น ผมใช้ยามานาไปด้วยใช่ไหม ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ น่าจะอยู่ทางนี้นะ เดานะ ขอให้ใช่เถอะ ซึ่งก็ไม่ใช่ครับ เศร้าเลย เอาอีกแล้ว เราโดนแบบ แมปอันกว้างเล่นงานอีกแล้ว หาจุดวาร์ปไม่เจอ มันอยู่แถวไหนได้ ตัวผมยืนอยู่เฉยๆแป๊บนึงนะ หรือว่ามันอยู่ทางไปทางนั้น หรือว่ามันอยู่ทางไปทางนั้นแหละ เพราะว่าดูจากทรงที่เราวิ่งมาแล้วมันไม่มีแล้วอะ เฮ้ย ทางนี้มันเหมือนจะมี แต่ว่ามันล้อมไปด้วยแม่น้ำไม่น่าใช่ มันต้องอยู่ฝั่งนี้อะ โอ้ย โทษที กดผิด ลองเดินไปดู เราก็ยังเดินไม่ครบถ้วน 100% ขนาดนั้นด้วย อย่าบอกนะว่าอยู่ตรงกลางตรงนี้ ถ้ามีเราต้องเห็นไปนานแล้วล่ะ ไม่ใช่ ต้องไปบนนั้นนั่นแหละ เหลือติ่งแค่นิดเดียวเองเนาะ เหลือติ่งแค่นี้เอง ใช่ไหม ผมแอบวนมาหน่อยนึง ไม่เจอครับ งั้นไปต่ออีกหน่อย น่าจะใกล้เจอแล้วล่ะ โกเลมบุกใส่หน้ามันเลย กระทืบพวกมัน เอาให้มันตีแล้วลดเกณฑ์ดีกว่าเจ้าพวก Flayer นะโกเลมเราก็ม่องอย่างรวดเร็วครับ พวกมันก็ได้ ช่างเถอะ <laughs> มันช้าถ้าจะหวังให้แค่ โกเลมตีโดยที่ไม่เอาตัวอื่นไปด้วยเลยอ่ะช้าแน่นอน นี่นกมันบินนกเราปะนั่นอ่ะ <laughs> นกเราเปล่าผมชุบนกมาตัวหนึ่งไง ถ้าใช่นี่ก็แบบไร้ประโยชน์มากเลยนะนายบินอยู่อย่างเดียว ผมเดินมาทางนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าโกเลมโอ้ยเดินเข้าไปยากจริง เจ้าพวกลูกดอกพวกนี้มันเยอะ ถึงจะใช้เวลานานหน่อยแต่โกเลมเราก็ จัดการได้อยู่ ไปต่อผมว่ามันน่าอยู่เกาะนี้แน่เลย จุดวาร์ป เดี๋ยวลองสำรวจดูก่อนถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ เดินต่อไป เดินต่อไป อันนี้ก็ทางตันไงเรายังไม่มี skill teleport ถ้า teleport มัน teleport ข้ามไปได้เลยจะสบายหน่อย แต่ teleport นี่จะต้องเอามาจาก skill ในช่วง item มาจากท้ายๆเลยอ่ะมันจะเป็น item ที่มี skill teleport อะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมว่านะไอเนี้ยนกผมแน่เลยไอตัวเนี้ยนกผม แล้วผมชุบมันมาไร้ประโยชน์ขนาดนี้ผมชุบตัวอื่นเลย เอาไม่ใช่แล้วทำไมมันบินอยู่ล่ะ งงเลยเนาะ มันก็ยังบินอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ เร็วผมขอแค่เจอจุด warp อะผมจะไปเอากิบบินไปส่ง quest แล้ว เก็บ healing โอเค เวลาเจอ charm ผมจะชอบส่องเลยเพื่อใช้เลย ได้ 3% หาของดียิ่งขึ้นนะครับ หลายคนอาจจะงงก็ได้นะว่าแบบหาของดียิ่งขึ้นเนี่ยมันหมายความว่ายังไงถ้าสมมติว่าผมมี 100% แล้วเนี่ยหมายความว่า ผมจะ drop ของ magic 100% เลยอย่างนั้นหรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> มันไม่ใช่ขนาดนั้นคือ monster แต่ละตัวมันจะมี drop rate ของมัน ว่ามันจะ drop อันเนี้ยเท่านี้เปอร์เซ็นต์ drop อันนี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ drop normal เท่านี้เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับแล้วเวลาเราเพิ่ม magic find อ่ะ โอเคเจอแล้วถ้าเราเพิ่มถึง มันต้องได้ 1,000% อ่ะมันถึงจะได้ ตลอด แต่ไม่ได้ว่าหมายความว่ามันจะตกทุกตัวนะ ถ้ามันตกมันจะให้ของที่ดียิ่งขึ้น ถ้ามันตก
Stay a while and listen.
แต่ถ้ามันไม่ตกมันก็ไม่ได้อะไรไง
You have done.
โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกับอาเชรา
This magic ring.
ได้แหวนด้วยขอบคุณครับแต่แหวนอันเนี้ยผมน่าจะต้องขายอ่ะ
Good day.
มันเอาไว้กันพิษกันไฟโอ้ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่อันนี้ผมดีกว่าไงกันเพิ่มมาเยอะกว่า หืมแต่ไม่จำเป็นหรอกเพราะว่ากันไฟของผมมันทะลุหลอดไปแล้ว มันจะได้แค่เรื่องของกันพิษ ขายไปเถอะเนาะ ขายไปเถอะ อาชิร่า นี่ ปึ๊บ
Now that fewer.
หลังจากที่ทำ quest อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะ ถ้าเราไม่มีลูกน้องเราจะจ้างฟรีได้เลย มันจะให้เรามาคนหนึ่งฟรีๆเลย แต่ว่าเรามีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ถือว่าทำ quest ให้เสร็จครับ โอเค เป็นการเดินทางที่ หนักหน่วงจริงๆเลย act เนี้ย หนักเรื่องการเดินทางอย่างเดียวเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ทีหลัง เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะกลับไปทำ quest 3ใน part หน้านะครับ ซึ่งเราจะต้องไปหาเจ้า Spider Cavern ก่อน อยู่ใน Spider Forest นะ หาทีละอันแล้วเดี๋ยวค่อย เอาให้ครบ มันจะสร้างของขึ้นมาอันหนึ่งเอาไว้ทำลาย เพื่อเปิดเส้นทางให้เราไปเจอบอสของ act นี้ครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง การเล่นในครั้งนี้ผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชม แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมคลิปนี้สั้นดีเหมือนกันนะ เยี่ยมครับ